วันนี้เวลา 14:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์บริเวณเชิงสะพานพระราม 8 เขตบางพลัดโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ในการนี้ชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกแตรฝรั่ง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เป็นพระโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทั้งในด้านการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้านการสังคมสงเคราะห์และการศึกษาให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศมาตลอดรัชสมัย ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณกรุงเทพมหานครร่วมกับกรมศิลปากรดำเนินการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นณสถานที่แห่งนี้โดยมีขนาดความสูง 3 เท่าของพระองค์จริงหรือประมาณ 5.4 เมตรพระอิริยาบถทรงยืน นอกจากนี้ใต้พระบรมราชานุสาวรีย์ยังจัดให้เป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติรวบรวมพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนอีกด้วย อันหนึ่งในวันนี้มีคณะบุคคลและองค์กรภาครัฐและเอกชนต่างๆร่วมวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์อาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นต้น